สำหรับประเด็นสาระในส่วนของกล้วยไข่ในวันนี้นะครับเราก็คงจะมีประเด็นข้อสงสัยของพี่น้องเกษตรกร ในเรื่องของการที่เราจะปลูกเป็นกล้วยกอ หรือกล้วยต้นเดียวแล้วเราจะไว้หน่ออย่างไร คือในลักษณะแบบนี้เป็นเรื่องที่เราต้องทำความเข้าใจนะครับตอบได้เลยว่า ในวิธีคิดมิได้คิดเองแล้วจะทำได้มิใช่อย่างนั้น การที่เราจะเลี้ยงกล้วยเป็นกล้วยกอ หรือกล้วยต้นเดียว วิธีคิดอยู่ที่ตรงจุดตรงที่ว่าเรามีแผนการปลูกกล้วยในลักษณะชนิดใด ความหมายคือถ้าเราจะปลูกกล้วยเพื่อให้เป็นกล้วยที่ก่อให้เกิดรายได้เป็นรายปีคือตลอดทั้งปี นั่นหมายความว่าเราจะต้องปลูกเป็นกล้วยหลุมใหญ่กล้วยหลุมลึก กล้วยหลุมใหญ่และลึกสามารถที่จะ เลี้ยงในส่วนของลำต้นได้การเลี้ยงลำต้นนั้นก็หมายความว่าในเมื่อเรามีกล้วยต้นที่หนึ่งเป็นต้นที่จะให้ผลผลิตซึ่งเราก็เรียกว่าต้นแม่ หลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะเลี้ยงต้นรุ่นที่สองนะครับเป็นต้น อา จากต้นแม่ก็มาเป็นต้นอา คือไล่ลำดับลงมาและหลังจากนั้นก็เป็นรุ่นรุ่นลูก ก็คือรุ่นหน่อ ถ้าในลักษณะแบบนี้เราสามารถปฏิบัติได้ ทั้งในส่วนของกล้วยไข่ และก็ในส่วนของกล้วยหอมแต่เราต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานหลักสำคัญก็คือว่า เราจะต้องปลูกในพื้นที่ที่เราเตรียมระบบปลูกไว้แล้วมีความอุดมสมบูรณ์เพียงพอซึ่งจะต้องอยู่ในแผนการผลิตของเรา หรือในอีกลักษณะหนึ่ง ก็คือ กรณีที่เรากำหนดแผนการไว้แล้วว่าเราต้องการที่จะปลูกกล้วยกอแต่เป็นรุ่นใหญ่ ที่ผมเคยยกตัวอย่างว่าเราทำการขุดหลุมให้ใหญ่ขุดหลุมให้กว้างให้อาหารให้ดีแล้วเราเอาตอมาปลูก ในการที่เราเอาตอมาปลูกก็คือลำต้นใต้ดินแล้วเราวางตำแหน่งทีเดียวสาม สอง สามหรือสี่กอเอ่อต้นในหนึ่งหลุม เราก็สามารถที่จะวางตำแหน่งตรงนี้ได้เพราะอะไรเพราะเราเตรียมพื้นที่เตรียมอาหารเตรียมปุ๋ยเตรียมน้ำไว้เรียบร้อยแล้ว อย่างนี้เราก็สามารถที่จะไว้ได้สอง สาม สี่แต่นั่นหมายความว่า ในตำแหน่งหน่อพันธุ์หรือหน่อลูกตรงนั้นต้องเป็นรุ่นเดียวกัน มิใช่ต่างรุ่นถ้าเป็นการต่างรุ่นเขาจะทะเลาะเบาะแว้งกันอย่างไม่มีระบบ ดังนั้นในกรณีที่ท่านเข้าใจตรงนี้เนี่ยท่านต้องเข้าใจว่า ในกรณีถ้าเราปลูกตอ คือลำต้นใต้ดินในหลุมที่ใหญ่กว้างลึกมีอาหารเพียงพอ เราสามารถจะวางหน่อได้หลายหน่อในเวลาเดียวกัน แต่หน่อเหล่านั้นต้องเป็นรุ่นเดียวกัน เพราะเวลาที่ท่านไปเห็นตัวอย่างของพี่น้องเกษตรกรและท่านเอามาปฏิบัติตาม ทีเขายังไว้ได้ทำไมของเราไว้ไม่ได้ นั่นเป็นความเข้าใจผิดอย่างรุนแรง อีกวิธีหนึ่งที่เรามักจะพบกันทั่วไป นั่นก็คือการปลูกกล้วยต้นเดียว ในกรณีของการปลูกกล้วยต้นเดียวนั้น ก็คือการใช้ระบบปลูกที่ต้องการปลูกไปเพื่อที่จะทำผลิตกล้วยให้เป็นกล้วยรุ่นแพงรุ่นเดียว หรืออาจจะ ได้แค่สองรุ่นหรือสามรุ่นหลังจากนั้นเราก็จะโละทิ้งออกไปหรือล้มทิ้งออกไป ตรงนี้เขาเรียกว่าการปลูกกล้วยรุ่นแพง คือกำหนดเลยครับ แปดถึงสิบสอง เดือนเราได้ผลผลิต การปลูกกล้วยรุ่นแพงเหล่านี้ก็เป็นระบบที่ใช้ระบบปลูกที การปลูกที ปลูกทีก็คืออาจจะหนึ่งคูณหนึ่ง หนึ่งคูณสองเมตรหรือสองคูณสองเราเว้นเว้นช่องว่าง สี่เมตร แล้วปลูกแถวคู่ ได้ทั้งนั้นครับ แต่ความหมายคือ เป็นการปลูกต้นทีเป็นการปลูกต้นจำนวนมากเป็นการปลูกเพื่อหวังแค่ สองถึงสาม รุ่นและเราก็ล้มแปลงทิ้งไป และที่สำคัญก็คือเรามุ่งหวังการตลาด เพราะฉะนั้นกล้วยเหล่านี้เนี่ยจึงใช้ระบบปลูกตื้น ความหมายก็คือใช้จอบขุดใช้วัสดุขุด ที่เป็นแค่หลุมปลูกตื้น ไม่จำเป็นต้องไปตีหลุมใหญ่หลุมกว้างหลุมลึก เราใช้วัสดุเจาะปลูกได้อย่างเดียว หรือท่านอาจจะใช้เครื่องจักรรถไถอะไรก็ได้แต่เป็นระบบปลูกที ซึ่งในกล้วยลักษณะนี้นะครับท่านจะเห็นว่ามีต้นเดียว แล้วก็จะมีการเลี้ยงหน่อลูกก็ต่อเมื่อ ต้นแม่นั้นตกเครือแล้วแล้วก็มีผลผลิต ความหมายก็คือ มีการให้ผลผลิตแล้วเราจึงจะเริ่มต้นสำหรับการเลี้ยงหน่อลูก ซึ่งท่านก็จะเห็นความแตกต่างกัน ความแตกต่างก็คือถ้าเป็นกล้วยกอ เราจะเห็นนะครับมีต้นแม่ต้นอาและก็ต้นลูกหรือต้นหลานแต่ถ้าเป็นกรณีกล้วยที่เราปลูกเป็นลักษณะแบบ กล้วยรอบเร็ว คือจะเห็นเลยครับว่า มีอยู่ต้นเดียวแล้วก็จะเริ่มเลี้ยงหน่อลูกเมื่อกล้วยต้นแม่เริ่มให้ผลผลิต ประเด็นในส่วนของตรงนี้สาเหตุคืออะไร สาเหตุและวัตถุประสงค์ก็คือว่า เราต้องการผลผลิตจากต้นแม่ซึ่งต้นแม่ที่จะให้ผลผลิตนั้นจะต้องตรงกับเวลาและก็การตลาด ไม่ต้องการให้ไม่มีหน่ออื่นมาแย่งอาหารจากต้นแม่ก็จะทำให้อาหารที่ต้นแม่นั้นไปเลี้ยงผลผลิตได้เต็มที่นั่นคือสิ่งที่เราต้องการ และในขณะเดียวกัน เราก็จะทำการเลี้ยงหน่อลูกขึ้นมาเพื่อที่จะให้เป็นต้นที่ให้ผลผลิตในงวดต่อไป และต้นลูกที่จะเลี้ยงนี้ก็จะต้องไม่ไปแข่งแย่งอาหารจากต้นแม่ เพราะฉะนั้นในบางเวลานะครับหรือบางโอกาสเนี่ยในกล้วยทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นกล้วยไข่ กล้วยหอม ถ้าในกรณีต้นแม่เนี่ยกำลังยังไม่ให้ผลผลิตเกิดมีหน่อลูกขึ้นมา แล้วหน่อลูกขึ้นมานั้นเกิดขึ้นเราก็จะต้องทำการตัดทิ้ง ในการตัดทิ้งนั้นเนี่ยมันมีการตัดอยู่สองลักษณะ ลักษณะที่หนึ่งคือตัดเพื่อที่จะเอาหน่อนี้เอาไว้ไม่ทำลาย เพื่อให้หน่อนี้มีโอกาสที่จะชะลอการเจริญเติบโต และก็จะเป็นหน่อที่ให้ผลผลิตในอนาคตข้างหน้า เราก็จะทำการตัดหน่อทิ้ง โดยการตัดสูงขึ้นมาประมาณสักสามสิบเซนก็คือประมาณหัวเข่า การตัดที่สามสิบเซนหรือประมาณหัวเข่านั้นก็คือตัดยอด ตัดเอียงซ้ายตัดเอียงขวาหรือตัดเอียงซ้ายสามครั้ง ซึ่งในการตัดลักษณะแบบนี้เท่ากับว่า จะชะลอการเจริญเติบโตของหน่อลูกเพื่อให้อาหารไปเลี้ยงต้นแม่ ใช้ได้กับกล้วยทั้งกล้วยไข่แล้วก็กล้วยหอมเช่นเดียวกัน แต่ถ้าในอีกกรณีหนึ่ง เราต้องการที่จะทำลายหน่อ หมายความว่าหน่อนี้เราไม่ต้องการเอาไว้ เราก็จะทำการตัด แล้วก็ทำลายไปนะครับซึ่งอาจจะเป็นการแทงการเสียบการย่ำการอะไรก็แล้วแต่ตรงนี้เราไม่พูดถึง คืออยากจะอธิบายให้เห็นว่าการตัดหน่อลูกเนี่ยมันมีสองหลักการ ถ้าเราต้องการหน่อนี้จะให้เป็นหน่อที่ให้ผลผลิตเราก็จะตัดส่วนยอดสูงขึ้นมาประมาณสักสามสิบเซนหรือประมาณหัวเข่าตัดทะแยงซ้ายทะแยงขวาทะแยงซ้ายได้สามครั้ง คือ ตรงนี้ โดยลักษณะของการตัดเนี่ยเพื่อชะลอการเจริญเติบโต ส่วนของ กรณีตัดทิ้งก็คือตัดอย่างไรก็ได้ แล้วก็อาจจะเสียบอาจจะแทงอาจจะย่ำอาจจะอะไรก็แล้วแต่ครับ เพื่อไม่ให้มาแข่งแย่งต้นแม่อันนั้นคือการตัดหน่อลูกทิ้ง เพราะหน่อลูกนี่นะครับจะมีอายุการเจริญเติบโตเนี่ยเร็ว คือผมเคยเล่าให้ฟังท่านท่านฟังไว้แล้วว่าการปลูกกล้วยเนี่ยครับจากหน่อลูกขิงเอาแทงเอาไปปลูก อย่างเร็วที่สุดก็แปดเดือนสิบเดือนสิบสองเดือนตามความสมบูรณ์ คือค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสิบเดือนถึงสิบสองเดือนถ้าหน่อกิ่งขนาดเล็ก ยกเว้นต้นแก่เท่านั้นเองครับเราไม่พูดถึงเพราะเราไม่ไม่ไม่ต้องการให้ท่านทำปฏิบัติเช่นนั้น แต่เราทราบดีว่าหน่อลูกเนี่ย ถ้าหากว่าเราเลี้ยงจากต้นแม่ เขาจะมีระยะเวลาแค่เพียงหกเดือน เขาก็สามารถที่จะ ตกปลีได้ ดังนั้นการคัดเลือกหน่อลูก ที่จะเอามาเป็นต้นแม่ในอนาคต จึงมีความต่างกันตรงนี้ กรณีที่เรามีการปลูกต้นแม่ในลักษณะแปลงปลูกที ปลูกทีนั้นก็คือเป็นกล้วยที่ปลูกหลุมตื้น เราอาจจะหาตำแหน่งของหน่อซึ่งหันไปในทิศทางที่มีช่องว่างให้มาก กรณีของการที่เราเลี้ยงหน่อลูกไว้มากไม่ได้ก็เพราะว่า ความต้องการแสงของกล้วยนั้นค่อนข้างจะมีมาก พอเขามีความต้องการแสงมากเนี่ยกล้วยจะรีดตัวขึ้นไปแล้วก็รีดตัวหนีตัวต่างคนต่างหนีขึ้นไปเพื่อหาแสงก็จะทำให้เป็นลักษณะกล้วยต้นผอมแล้วก็มีความสูงซึ่งจะโค่นล้มและหักง่าย นี่ก็คือเหตุอีกปัจจัยหนึ่ง ถ้าในกรณีที่เราปลูกเป็นกล้วยกอใหญ่ กล้วยเหล่านี้เราก็จะเลี้ยงหน่อได้หันทิศทางไปในทิศทางที่เราต้องการซึ่งนั่นหมายความว่าจะต้องออกไปในทิศทางที่มีช่องแสงมีพื้นที่ว่างเพื่อให้เกิดการเจริญเติบโต นี่คือความต่างที่อยากจะแสดงให้ท่านเห็นนะครับใน ระบบของการปลูกเพราะว่าบางท่านเนี่ยไปเห็นเพื่อนชาวสวนแล้วก็เอามาทำตัวอย่างก็คือเลี้ยงไว้ตั้งสี่ต้น ปรากฏว่าผลผลิต ต่อเครือเหลือแค่สี่หวีห้าหวี แล้วก็ผลหวีก็ไม่โต ทั้งทั้งที่เราก็คิดว่าต้นของเรางามพอ ประเด็นบางท่านอาจจะสงสัยครับว่าอ้าวแล้วทำไมที่แนะนำในช่วงแรกอะอย่างกรณีการปลูกตอ การใช้ตอมาปลูก แล้วให้เลี้ยงได้สองหน่อสามหน่อสี่หน่อ และทำไมอย่างนี้เลี้ยงได้แต่ท่านต้องไม่ลืมนะครับว่าในเงื่อนไขของวิธีการเลี้ยงหน่อในลักษณะแบบนี้ เรามีวัตถุประสงค์สองอย่าง อย่างที่หนึ่งเราต้องการกล้วยรุ่นแพง เพราะการปลูกด้วยตอหน่อเขาจะแข็งแรง และเราคาดการล่วงหน้าแล้วว่าอีกสิบเดือนข้างหน้าราคากล้วยจะแพงที่สุด เพราะฉะนั้นเราก็จะเลี้ยงหน่ออันนี้สองสามหรือสี่ นั่นคือสิ่งที่เราต้องการและเป็นเจตนาเป็นความตั้งใจ เหตุผลที่สองเพราะเราได้เตรียมหลุมเตรียมอาหารไว้อย่างดีแล้วอย่างเพียงพอ คือหลุมเนี่ยตีหลุมใหญ่หลุมกว้างหลุมลึกแล้วก็มีหลุมตื้นลงไปอีกถึงหกนิ้วเพื่อที่จะเป็นแหล่งรองน้ำแล้วก็ปุ๋ย อาหารย่อมจะเพียงพอต่อการเจริญเติบโต ด้วยสองเหตุผลนี้จึงทำให้เราสามารถที่จะดำเนินการได้ และเมื่อหลังจากที่เราได้กล้วยรุ่นใหญ่ คือจากต้นแม่แล้วเราก็จะมาเลี้ยงหน่อลูกทีละต้นเหมือนกันครับ เราก็จะไปเลี้ยงหน่อลูกทีละต้นเหมือนกับกรณีการใช้ กล้วยปลูกที เพราะเรามีต้นที่มากเราจะไปไว้เป็นกอไม่ได้มันจะเกิดการแข่งขันซึ่งกันและกัน เราต้องมาทำความเข้าใจตรงนี้ด้วยว่าเหตุผลเรามีสองประการคือเราต้องการกล้วยรุ่นแพงที่มากที่สุด อีกสิบเดือนข้างหน้า เหตุผลที่สองคือเราเตรียมหลุมมาอย่างดีเตรียมอาหารอย่างดีเราต้องได้ผลผลิต เหตุผลที่สองที่สามหนึ่งและสองรวมกันก็คือเรื่องของการตลาดนั่นเอง ส่วนกระบวนการและวิธีเลือกหน่อ เลือกหน่อลูก มีหลักการสำคัญสำคัญอยู่แค่สองสามหลักการเท่านั้นเองนะครับ ถ้าในกรณีที่ท่านเป็นผู้ปลูกกล้วยทีแล้วตีหลุมตื้นคืออาจจะใช้ตัวขุดหลุมปลูก เราต้องเข้าใจนะครับว่าการปลูกทีการปลูกตื้นเราจะต้องเลี้ยงกล้วยต้นเดียว เพราะฉะนั้นในการเลือกหน่อลูก เราจะเลือกเพียงหน่อเดียว แล้วก็จะเลือกเมื่อต่อเมื่อ ต้นแม่ให้ผลผลิตแล้ว กล้วยจะแตก หน่อขึ้นมาสามครั้งนะครับสามครั้งครั้งที่หนึ่งอายุประมาณ สี่ห้า เดือนหรือสี่เดือนครั้งที่สองนะครับตอนที่กล้วยอายุประมาณแปดเดือนกำลังเริ่มจะตกปลีก็จะแตกหน่อรุ่นที่สองและตอนที่สามนะครับก็คือตอนที่แม่ออกเครือแล้ว แล้วเขาก็จะแตกหน่อลูกเพราะฉะนั้นครั้งที่หนึ่งที่สองเราไม่เอาเราจะตัดทิ้งเหยียบทิ้งทำลายแทงอะไรก็แล้วแต่ เราก็จะมาเลือกหน่อที่สามตอนที่แม่กำลังตกเครือ ทีนี้ในการเลือกต้นที่แม่ตกเครือนั้นเราก็จะใช้หลักการสองวิธีเหมือนกับที่ได้อธิบายมาคือ ถ้าต้นแม่ยังไม่ใกล้จะเก็บเกี่ยวเราก็จะตัดหน่อปลายลูกปลายหน่อลูกที่เราจะเอาไว้เนี่ย ประมาณสักสามสิบเซนตัดซ้ายตัดขวาทะแยงไปทะแยงมาได้ไม่เป็นไรครับ ถ้าเราจะเลือกแต่วิธีเลือกเนี่ยเราต้องคำนวณนะครับว่า จากวันนี้ที่เราเลือกหน่อ ไปจนกระทั่งถึง การตลาด ก็คือหกเดือนนะครับบวกกับอีกเจ็ดวันและก็บวกอีกสี่สิบ สามสิบแปดวันหรือสี่สิบวันก็ได้รวมแล้ว ก็คือประมาณเจ็ดเดือนครึ่งถึงแปดเดือน ประมาณเจ็ดเดือนครึ่งตรงราคาหรือไม่ ถ้าตรงราคาเราก็เอาหน่อนี้ไว้ หลักการอยู่แค่ตรงนี้เท่านั้น และก็อีกส่วนหนึ่งคือถ้ากรณีที่เราจะเลือกหน่อเราจะต้องเลือกหน่อที่มีลำต้นอยู่ใต้ดินลึกที่สุดไม่ใช่เป็นลำต้นที่โคนลอย ถ้าลำต้นที่โคนลอยเราจะไม่เลือกเพราะมันจะกลายเป็นกล้วยที่เป็นสนิม อย่าลืมนะครับสาเหตุของอาการสนิมก็คือเราไปเลือกจากต้นหน่อลูกที่มีลักษณะโคนลอย พอโคนลอยก็ไม่มีรากที่จะไปเลี้ยงผลรากที่จะไปเลี้ยงผลไม่ดีพอก็จะทำให้กล้วยเป็นสนิม ผมอยากให้ท่านเลือกสองจุดเท่านั้นเองว่าเลือกจากหน่อที่บวกไปแล้วเจ็ดเดือนครึ่งตรงเวลาการตลาดคือราคาแพงในเทศกาลต่างๆเช่น เดือนกันยานะครับเดือนธันวามกราเดือนมีนาเมษาอันนี้ก็จะแพง ประการต่อมา การเลือกหน่อลูกจะต้องเป็นโคนใหญ่และโคนลึกอยู่ลงไปด้านล่าง เพราะโคนที่ลึกด้านล่างต้นต้องแข็งแรงแล้วก็จะไม่มีโคนลอยจะไม่ทำให้กล้วยเป็นสนิม นี่คือวิธีการเลือกหน่อ ส่วนกรณี ของการปลูกกล้วยกอ คือเป็นกล้วยที่เรา ศึกษาทำการปลูกเป็นรายได้ทั้งปี เราก็จะเลือกหน่อตามลักษณะเช่นนี้เหมือนกันคือ ต้นแม่ ให้ผลผลิต ต้นอาอยู่ขนาดกลาง และก็ต้นลูกต้นหลานเราก็จะมีสามต้นอยู่ในกอเดียวกัน ไม่ใช่หกเจ็ดต้นนะครับ จะมีแค่สามต้นเท่านั้น และเมื่อเมื่อต้นแม่ตัดผลผลิต ต้นอาก็จะกลายมาเป็นต้นแม่ต้นลูกก็จะโตขึ้นมาต้นเป็นลำดับสองแล้วก็เลี้ยงหน่อลูกอันใหม่เป็นลำดับที่สามความห่างของหน่อแต่ละรุ่นจะอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ เดือนโดยประมาณท่านก็จะเห็นแล้วนะครับว่าเรื่องของกล้วยนั้นไม่ใช่เรื่องกล้วยกล้วยแต่เป็นเรื่องที่มีเหตุผลมีหลักการ คือจะทำอย่างไรก็ได้ครับเพียงแต่ขอให้เราเข้าใจในหลักปฏิบัติ คือวัตถุประสงค์และก็หลักการหลักการอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของพฤติกรรมการเจริญเติบโตของกล้วยเท่านั้นเอง ไม่ได้มีเรื่องอะไรที่เป็นเรื่องลึกซึ้งเพียงแต่ว่า เราจะต้องมองถึง ความเหมาะสม ก็เหมือนกับคำโบราณหรือประสบการณ์ในอดีตแม้แต่คนที่เรียนการเกษตรก็จะเป็นคำพูดที่ว่าดินเร็วปลูกทีดินดีปลูกห่างทำนองนั้น ก็เหมือนกับระบบการปลูกกล้วยหอมนะครับที่ผมได้อธิบายไว้แล้ว ท่านที่มีพื้นที่มากมีดินอุดมสมบูรณ์เราก็ใช้ระบบสามคูณสามคือระหว่างแถวสามเมตรระหว่างร่องในต้นก็สามเมตรแต่ถ้าหากว่าเรามีพื้นที่น้อยเราก็ใช้ระบบอันหนึ่งระหว่างร่องแปลงสามเมตรแล้วก็ในแถวในแถวปลูกก็แค่เพียงเมตรเดียวเท่ากับหนึ่งคูณสาม คือความถี่ในร่องแปลงหนึ่งเมตรความห่างระหว่างแปลงแต่ละร่องแต่ละร่องก็สามเมตรอย่างนี้ก็จะเป็นการที่เราใช้พื้นที่ได้อย่างถูกต้อง แล้วก็ในส่วนของ กรณีการกำหนด ระยะเวลาการเลี้ยงหน่อเราก็ต้องมองไปในเรื่องของการตลาดอย่างกล้วยไข่ก็จะเป็นตลาดเพื่อการส่งออก ก็คือในมีในเดือนอะไรบ้างเอาในเดือนกันยายนนะครับแล้วก็ในเดือนธันวาคมหรืออาจจะเป็นเดือนมกราคมก็คือวันชาติจีนตรุษจีนแล้วก็ในช่วงเดือนมีศาสตร์จีนแล้วก็เดือนมีนาเมษาก็คือเชงเม้งเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมองตรงนั้นส่วนในเรื่องของกล้วยหอมเองเราก็ต้องมองตลาดภายในประเทศเช่นเดียวกันนะครับเรายังไม่ได้หวังในเรื่องการส่งออก เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้มีความสัมพันธ์เกี่ยวกับการเลี้ยงหน่อทั้งสิ้นผมสรุปให้ฟังตรงนี้อีกครั้งว่าถ้าเป็นกล้วยไข่ หกเดือนแทงปลีเจ็ดวันตัดปลีสามสิบห้าวันตัดขายหลังจากตัดปลีอันนี้คือกล้วยไข่แต่ถ้าเป็นกล้วยหอมหกวันแทงปลีหกเดือนนะครับแทงปลีออกมาสิบวันตัดปลี หกสิบวันหรือสองเดือน ตัดขาย นั่นคือความต่างกันระหว่างพืชทั้งสองชนิดนี้ จากประเด็นในเรื่องของกล้วยนะครับเราก็มาดูมะละกอ คือเรื่องของมะละกอเนี่ยประเด็นที่ผมเคยนำเสนอไปแล้ว ระหว่างมุมมองว่าเราปลูกมะละกอดีหรือเราปลูกกล้วยไข่ดี ประเด็นตรงนี้ได้อธิบายมาแล้วนำเสนอมาแล้วเป็นมุมมอง คำว่าดีหรือไม่ดีเนี่ยมันขึ้นอยู่กับประเด็นครับว่าเราประสบความสำเร็จหรือไม่ สมมติว่าในพื้นที่แปลงนี้ เราอยากจะปลูกมะละกอ แสดงว่าการปลูกกล้วยไข่ของเราไม่ประสบความสำเร็จใช่หรือไม่ คำตอบอาจจะใช่และอาจจะไม่ใช่ ถามว่าทำไมล่ะก็เราไปเห็นว่าเพื่อนเพื่อนชาวสวนมีรายได้ที่ดีจากการปลูกมะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์ เราก็อยากจะปลูกบ้าง เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ พืชสองชนิดนี้อยู่ด้วยกันได้หรือไม่ คำตอบคือได้ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมเคยให้สาระข้อมูลไว้แล้วว่าท่านจะต้องคำนึงมากที่สุดคือปริมาณพื้นที่รับแสง พืชทั้งสองชนิดนี้ต้องการแสงมากโดยเฉพาะ มะละกอ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าท่านจะปลูกพืชสองชนิดนี้อยู่ในแปลงเดียวกันก็ย่อมทำได้แต่เราจะต้องมีพื้นที่เพื่อให้การได้รับช่วงแสงนั้นเต็มที่ เหตุผลทำไมเราถึงต้องใช้พืชสองชนิดนี้มาอยู่ร่วมกัน ก็เพื่อที่จะลบเลี่ยง หรือหลอกให้ศัตรูพืชมันหลงกลหลงประเด็นไป หมายความว่าตัวแมลงที่เป็นพาหะนำเชื้อไวรัสคือโรคใบจุดวงแหวนท่านต้องเข้าใจนะครับว่าในโรคนี้ไม่มียาอะไรที่จะไปฆ่าเชื้อไวรัส ไวรัสโรคใบจุดใบด่างหรือใบจุดวงแหวนมะละกอได้ เพียงแต่เราป้องกันพาหะนำมาแล้วเราก็ป้องกันโดยการสร้างภูมิต้านทานสร้างความแข็งแรงเท่านั้นเพราะฉะนั้นในกรณีที่เราใช้กล้วยเป็นตัวพรางหลบก็เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความชื้นความชื้นก็จะทำให้ไวรัสไม่แพร่กระจายอย่างรวดเร็วหรือไม่มีการแพร่กระจายอันนี้ทำได้แน่นอน ส่วนต่อมา ในกรณีบางแปลงนะครับ ที่เราปลูกมะละกอไปแล้วไม่ประสบความสำเร็จ แล้วเราคิดว่าเราอยากจะฝืน เพื่อที่จะปลูกมะละกอต่อไป ผมเองก็ไม่แนะนำนั่นหมายความว่าโครงสร้างพื้นฐานของกล้วยของเราเนี่ยเออมะละกอของเราเนี่ยมันย่อมมีการแหล่งสะสมของเชื้อ ถึงแม้ว่าเราจะใส่ปุ๋ยเต็มที่ใส่อาหารเต็มที่แต่มันก็ยังเป็นโรค เราก็อยากจะให้ท่านเปลี่ยนระดับระบบเขาเรียกว่าเปลี่ยนโครงสร้างนิเวศของภายในแปลง หาพืชอื่นมา ก็คือหันมาปลูกกล้วยไข่ ถ้าเห็นว่าที่ผ่านมากล้วยไข่เราลงกล่องก็ไม่ค่อยได้เพราะความสมบูรณ์ไม่พอเปลี่ยนมาเป็นกล้วยหอม นั่นเป็นส่วนหนึ่งที่จะไปปรับเขาเรียกว่าสภาพแวดล้อมหรือสภาพนิเวศวิทยา ก็จะทำให้ศัตรูพืชที่เคยเป็นศัตรูของมะละกอเปลี่ยนแปลงไป สักปีสองปีหลังจากนั้นเราก็อาจจะปลูกถั่วถั่วเขียว เราปลูกถั่วไปสักระยะหนึ่งแล้วเราย้อนกลับมาปลูกมะละกอใหม่ เราก็จะมีโอกาสในการประสบความสำเร็จได้เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าเราจะไปฝืนได้ครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ล้วนแต่เป็นสิ่งที่ท่านจะต้องทำความเข้าใจว่าพืชแต่ละชนิด มีโอกาสที่จะเป็นประสบความสำเร็จแต่ว่าเขาก็มีประเด็นปัญหาและไอ้ประเด็นปัญหาเหล่านี้เนี่ยมันเกิดจากอะไรอะไรเป็นมูลเหตุปัจจัยกรณีที่ผมได้อธิบายข้อสุดท้ายนี่หมายความว่ามะละกอก็ไม่สำเร็จ กล้วยไข่ที่ผ่านมาก็ไม่สำเร็จเราก็หันมาเป็นกล้วยหอมซะ หลังจากนั้นเราก็ปรับโครงสร้างดินใหม่โดยการปลูกพืชตระกูลถั่วคือปุ๋ยพืชสดแล้วเราก็กลับมาปลูกพืชเศรษฐกิจใหม่ ในต่อไป เราย่อมทำได้อย่างแน่นอนครับ สำหรับช่วงนี้เราต้องไปพักฟังสาระฟังข่าวสารจากสถานีวิทยุเสียงจากทหารเรือสีสักครู่ครับแล้วกลับมาพบกันกับในช่วงที่สองของรายการ
ถึงมันจะยากกว่าที่เราคิด ถึงมันจะผิดช่างมันเปอะไร
สักครู่เดียวครับ
เปิดฟังรายการอาจารย์ดนัยเป็นเพื่อนคู่ใจในยามมีปัญหา มีปัญหา